คำถามจากทางบ้าน ต้องการหาผลรวมพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ ถ้าเราใช้ฟังก์ชัน sumif มันจะไม่แยกตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ ผมจะใช้ฟังก์ชัน sumproduct เท่ากับ sumproduct ตัวนี้ แล้วก็ขีดกลางสองครั้ง exact comma ลอง test ดูนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ